ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Motivation Podcast นะครับ และนี่คือรายการ Motivation Talk ครับ พบกับโอป้าอีสานครับ วันนี้โอป้าจะพูดเรื่องของการสร้างแรงผลักดัน และเรื่องของสภาวะครับ ซึ่งจะช่วยทุกคนเนี่ยออกจากจุดที่อาจจะติดอยู่ เคยติดหรือว่าต่อไปอนาคตเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันและคุณติดอยู่ในวงจรเหล่านั้นนะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีการแข่งขันนะมีแรงกดดัน ความเครียดเยอะมากๆครับในวันนี้ คนนะไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะณปัจจุบัน แต่คนส่วนใหญ่อยู่ในสภาวะซึมเศร้ามากกว่า คุณว่าไหมครับ สภาวะซึมเศร้าเนี่ยคือเราไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะ แต่เรามีสภาวะที่ซึมเศร้านะวันนี้โอป้าจะอ้างอิงหลักการของโทนี่โรบินให้กับคุณฟังนะ เพื่อที่คุณจะได้มีความรู้ความเข้าใจเพื่อคุณเจอสิ่งนี้คุณจะได้แก้ไขทัน เขาบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยตั้งเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพนะ หรือว่าอะไรก็ตาม และบางครั้งเนี่ยเป้าหมายมันไม่ได้อย่างนั้นครับ บางครั้งคุณเคยสังเกตไหมครับว่าชีวิตมีขึ้นแล้วก็มีลง ในสภาวะที่ชีวิตเนี่ยมีขึ้นมีลง เราจะเจอหลายสภาวะมากๆครับในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโกรธ นะไม่ว่าจะเป็นเกลียด ไม่ว่าจะเป็นไม่พอใจนะหรืออาจจะรู้สึกไม่คู่ควรนะสำหรับบางคน รู้สึกโทษ รู้สึกมีข้ออ้าง นะหนักหน่อยก็จะเป็นความรู้สึกเครียดครับแล้วก็อาจจะหมายถึงกังวล แล้วก็อาจจะหมายถึงเศร้านะครับก็คือ sadness นะครับก็คือมีความเศร้า สภาวะนะครับหรือ state นะครับเราสามารถเจอได้ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นคนที่เก่งเรื่องจิตวิญญาณ หรือไม่เคยรู้เรื่องจิตวิญญาณ คนรวย คนไม่มีเงิน ทุกคนมีสิทธิ์เจอสภาวะนี้ เพราะนี่คือสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ครับ วันนี้นะเราจะสร้างแรงผลักดันได้ยังไง แต่ก่อนเราจะไปสร้างแรงผลักดัน อยากให้คุณทำงานกับตัวเองก่อน คือบางครั้งเนี่ยเรามีอารมณ์โกรธ vibration เราเนี่ยตก คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาที่คุณมี vibration ตก กว่าจะดึงขึ้นมาข้างบน นะเวลามันตกกว่าจะดึงขึ้นมาข้างบน คุณรู้สึกไหมว่าคุณต้องใช้ energy หรือว่าใช้พลังงานสูงมากๆ คุณต้องใช้แบบ intention ที่แบบโอ้โหแบบสูงมากๆ แล้วตัวนี้เองค่ะ ธรรมชาติสมองเนี่ยมันไม่ชอบใช้พลังงานเยอะ เวลาเราพลาด เวลาเราล้มเหลว เวลาเราจะลุกขึ้นไป บางครั้งเนี่ยมันลุกยากมากกว่า การที่คุณ flow state หรือลื่นไหล จริงไหมเวลาที่คุณสังเกตตัวเองนะว่า คุณทำอะไรลื่นไหลยาวๆไปเนี่ย มันเสร็จงานไวจริง ๆ มันเสร็จธุระเราจริง ๆ มันทำอะไรก็ได้มันราบรื่นไปหมดเลย แต่เวลาที่เราเนี่ย flow ตก แล้วเราจะขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เช่น มีความตั้งใจที่จะเริ่มนิสัยใหม่หรืออะไรก็ตาม มันติดติดขัดขัด มันหยุดหยุดหย่อนหย่อน มันไม่ work มันไม่ flow แล้วเวลาที่มันไม่ flow แบบนี้ผลลัพธ์ก็ไม่ flow จริงไหมเวลาที่ผลลัพธ์มันไม่ flow เราทุกคนไม่มีแรงผลักดันดีๆหรอกครับ แล้วเราจะแก้ไขยังไงล่ะโอป้ามันก็มีหลายวิธีนะครับวันนี้จะมาแนะนำสักหนึ่งวิธีนะที่ให้คุณทำนะคือเราจะไม่ได้ใช้เวลายาวมากไปนะแต่อยากให้คุณเอาสักหนึ่งเวิร์กช็อปเนี่ยลองไปทำดูนะครับวิธีการสร้างแรงผลักดันนะครับที่ดีนะแรงผลักดันคือเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้เราอยากได้มันแต่เราเนี่ยเจอสภาวะที่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง นะครับเราจะสร้างแรงผลักคล้ายๆว่าผลักให้ตัวเองขึ้นมาแล้วก็ไปยาวๆได้ยังไง โอป้าเองครับขออนุญาตยกตัวอย่างตัวเองแล้วกัน เคยเป็นคนที่ติดลบการเงินนะแล้วก็ติดลบเป็นล้านด้วยมีฝ่ายติดตามทวงถามหนี้เนี่ยมาตามที่บ้านมีแบบหมายศาลมาที่บ้านตอนนั้นสภาวะแย่มากๆค่ะ แต่จุดที่โอป้าทำให้โอป้าขึ้นมาคือเริ่มที่จะสร้าง habit ใหม่สร้างโปรแกรมต่างๆสร้าง skill ต่างๆคือสร้างชีวิตใหม่เลยก็ว่าได้ นะมันมาจากการที่นะ มีจุดที่เจ็บไม่ได้บอกว่าให้คุณไปเจ็บมากพอนะครับ เราสะอิดสะเอียนความเจ็บ ความลำบากที่เราเจอในตอนนั้น จนเราไม่อยากจะอยู่ในจุดเดิมแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการสร้างแรงผลักดันอย่างที่บอกนะครับวิธีการสร้างแรงผลักดันมีหลายวิธีมากวันนี้โอป้ามาแชร์หนึ่งวิธีที่โอป้าใช้นะแล้วก็อยากจะบอกกับพี่ๆทุกคน ตอนนั้นโอป้าเจ็บมากครับ คืออยากจะกินข้าวที่มันมีหมูเยอะๆนะผักที่มีหมูเยอะๆแต่ว่าตอนนั้นจำได้ว่าไปขอซื้อตลาด40 บาท ก็จะได้หมูมานิดๆหน่อยๆแล้วหมูก็จะเป็นหมูสับส่วนมากเพราะหมูชิ้นเนี่ยมันได้น้อยชิ้นมันกินไม่ได้ทั่วถึงไงนะ แล้วปลาทูเนี่ยก็ไม่เคยมีเข่งละ40ครับจะเป็นเข่งละขอซื้อเข่งละ20 ถึง 25เท่านั้น ผักเนี่ยอยากกินบรอกโคลี่ไม่ได้กินหรอกครับคะน้าก็ยังแพงไปจะเป็นผักบุ้งแล้วก็กะหล่ำเพราะกะหล่ำปลีเนี่ยมันหั่นแล้วก็แบบซอยๆแล้วมันก็มาผัดได้เยอะใช่ปะ อะไรก็ตามที่มันได้เยอะๆครับก็จะกิน มาม่าไม่ต้องพูดถึงมันมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนั้นแม่ก็กินแค่ไข่ต้มกินแค่ผักลวก คือทุกคนจะ save หมดนะครับไม่กล้ากินน้ำอัดลมไม่กล้าเข้าคาเฟ่ไม่กล้าอะไรทั้งนั้นครับ ชุดชั้นในเนี่ยใส่มาแบบ 4-5 ปีเลยขาดวิ่นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ซื้อนี่เรื่องจริงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันแย่มากจนรู้สึกว่าสะอิดสะเอียนชีวิตแบบนี้แล้วอีกอย่างตอนนั้นเนี่ยไปเปย์สาวๆเยอะครับ ก็เป็นหนี้บัตรเครดิตฝ่ายติดตามทวงถามหนี้ก็ทวงทุกวันโทรแบบตั้งแต่เช้ายันค่ำอ่ะพี่แล้วก็มีหมวกกันน็อกคือธนาคารเนี่ยส่งหมวกกันน็อกมาทวงที่บ้าน แล้วก็นะครับเขาก็พยายามให้เราคุยโทรศัพท์กับธนาคารแล้วก็มีหมายศาลมาที่บ้านรู้สึกแย่มาก วิธีนี้เป็นวิธีที่ยากมากแต่ถ้าคุณทำได้มันจะพาให้คุณพุ่งทะยานแบบสุดๆคือคุณสะอิดสะเอียนของเก่า ต้องบอกเลยครับว่าวิธีนี้เป็นวิธีการที่ยากเพราะคุณต้องกลับไปในสิ่งที่เรียกว่าเผชิญหน้ากับความแย่ทั้งหมดครับ แต่เผชิญหน้าด้วยการยอมรับแบบมีปัญญานะ ถ้าคุณมีปัญญาหรือมีสติคุณเผชิญหน้าแล้วคุณยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดพลาดครับแต่เป็นบทเรียนชีวิต ที่ฉันไม่เอาอีกแล้วของเดิม เราตั้งเงื่อนไขไหมว่าถ้าเราเนี่ยกลับไปมีนิสัยแบบเดิม สิ่งแวดล้อมแบบเดิมหรือคิดแบบเดิมๆเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆก็คือตอนนั้นเนี่ยไม่มีเงิน ตอนนั้นเนี่ยโอป้าไปแต่ร้านเหล้าไปแต่ปาร์ตี้นู่นนี่นั่นเนี่ย ถ้าเรายังไปแบบนั้นอยู่กับคนแบบนั้นยังพูดแบบนั้นยังคิดแบบนั้นโอป้าว่าชีวิตโอป้าคงไม่ได้ไปไหนค่ะ จริงไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าก็เลยออกจากจุดที่เรียกว่าจุดเดิมซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่โอป้าจะแนะนำคุณนะครับก็คือออกจากจุดที่เรียกว่า เดี๋ยวนะโอป้าขอ save มือถือแป๊บหนึ่ง ออกจากจุดที่เรียกว่าจุดเดิมไม่ว่าจะเป็นคนนะความคิดนะสภาพแวดล้อม โอป้าเลิกไปร้านเหล้าครับ เลิกไป ชุมนุมกับเพื่อนที่วันหนึ่งไม่มีสาระในการพูดเลย พูดเรื่องไร้สาระดาราเลิกกันใครจะคบกันโอ้เหนื่อยในการฟังครับหรือพูดเรื่องหนี้สินหรือพูดเรื่องเศรษฐกิจมันแย่โอป้าเหนื่อยกับการฟังแบบนี้โอป้าเริ่มย้ายสังคมครับไม่เอาอีกแล้วนะโอป้าก็เลยเริ่มย้ายตัวเองนะมาเข้าสิ่งที่เรียกว่าสัมมนา แล้วโอป้าก็ได้เจอกับคนใหม่ครับแล้วก็เจอความคิดใหม่ๆเจอแวดล้อมใหม่ๆเขาพูดแต่เรื่องธุรกิจแม้แต่ตอนกินข้าวเขาก็จะพูดเรื่องธุรกิจบ้างพูดแนวคิดก็มีพูดเรื่องเรื่อยเปื่อยบ้างครับแต่มันก็ยังอยู่ในสาระอยู่ แต่สิ่งนี้โอป้าใช้เวลาครับฟังมาจน เนี่ยครับใน5ปีโอป้าก็สามารถสร้างเงินได้แต่จริงๆโอป้าปลดหนี้ตั้งแต่ปีแรกแล้วนะครับแต่ว่าภายใน5ปีโอป้าก็สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่กลายเป็นคนที่สร้างบ้านด้วยเงินสดนู่นนี่นั่นอย่างตอนนี้โอป้าก็สอนคนในบ้านที่สร้างด้วยเงินสดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าโอป้าไม่เปลี่ยนสิ่งนี้สะอิดสะเอียนของเก่าครับ ใช้คำนี้ได้เลยใช้คำตรงๆได้เลยคุณจะได้เข้าใจง่ายๆ คุณแม่งแบบรู้สึกเฟล เราวางคนเราส่วนมากครับมักจะวางสิ่งที่เรียกว่าเงื่อนไขแตกต่างกัน ถ้าคุณวางเงื่อนไขว่าถ้าคุณมีนิสัยนี้กินแบบนี้ พูดแบบนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้มันให้ผลลัพธ์ที่แย่ งั้นถ้าคุณไม่อยากมีผลลัพธ์แย่คุณต้องอยู่ในคนสภาพแวดล้อมคิดแบบไหนล่ะเช่นแต่ก่อนคุณอยู่ A คุณก็ต้องรู้ว่าโอเคถ้าฉันเนี่ยขี้เกียจอีกฉันจะกลับไปมี A อีกนะไม่เอาไม่ขี้เกียจดีกว่าฉันขอเป็น B ฉันจะได้มีชีวิตใหม่ที่ฉันต้องการเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย มันคือการที่คุณเนี่ยรู้สึกไม่ work เลยกับของเก่าสะอิดสะเอียนใช้คำนี้แล้วคุณก็รู้สึกแม่งโคตรดีกับสิ่งที่คุณอยากได้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ การท่องเที่ยวนะครับคนรักสุขภาพดีการมีเงิน5ปีที่แล้วเนี่ยโอป้าเนี่ยก็ติดพวก future board นะเดี๋ยววันหลังโอป้ามาแชร์ future board ให้กับพี่ๆดูนะครับโอป้าก็ติด future board ครับว่าโอป้าอยากจะมีเงินมีสุขภาพดีอยากจะไปหาแฟนที่ต่างประเทศนะแฟนโอป้าอยู่ต่างประเทศโอป้าอยากจะมีชีวิตแบบไหนโอป้าติดหมดเลยครับแล้วก็อยากจะมีบ้านด้วย ตอนนี้โอป้านั่งอยู่ในบ้านหลังใหม่ ที่โอป้าสร้างด้วยเงินสดนะครับเป็นบ้านทรงตึก2ชั้นเลยสร้างด้วยเงินสด เห็นไหมครับมันดูแบบไม่ดูเหมือนจะเชื่อถือไม่ได้ แต่มันเกิดขึ้นแล้วเพราะนี่คือบ้านจริงครับไม่ใช่ฉากกราฟิก และสิ่งที่โอป้าอยากจะแนะนำคุณก็คือบางครั้งเนี่ย เรามักจะรังเกียจของเก่าก็คืออดีตที่มันเกิดขึ้นที่เรียกว่าปัญหาใช่ปะเราเจอปัญหาแล้วเราก็รู้สึกว่าแม่งไม่อยากเผชิญหน้า คำว่าสะอิดสะเอียนไม่ได้แปลว่าหนีนะคะแต่แปลว่าขยาด ที่จะมีพฤติกรรมเดิมหรือเงื่อนไขเดิมถ้าทำ A มันจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆก็คือ A นี่คือการสะอิดสะเอียนไม่ใช่การหนี ทุกครั้งที่ภาพเก่าๆความล้มเหลวอะไรก็ตามที่มันโผล่ขึ้นมาหาคุณไม่ถ้าฉันไปร้านเหล้าฉันก็จะกลายเป็นคนไม่มีสติแบบนั้นอีก เมื่อก่อนอยู่แต่ร้านเหล้าครับ อยู่แต่เธค อยู่แต่ผับบาร์ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเกินนี้เลยครับตลอด10 กว่าปีที่โอป้าไม่มีเงิน นะก่อนที่จะมามีเงินนะครับอยู่แต่ร้านเหล้าแค่นั้นโอป้าก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนแบบคืออยู่ใช้เวลากับคนเหล่านั้นน้อยลงแล้วใช้เวลากับคนที่เจ๋งๆมากขึ้น เช่นบางคนเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจนะบางคนเขาประสบความสำเร็จเรื่องหุ้นบางคนประสบความสำเร็จเรื่องอสังหาริมทรัพย์เขาก็แชร์ไอเดียให้เราฟัง แต่ก่อนโอป้าไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลยครับพี่ๆแล้วก็มีคนมาแนะนำโอป้าเนี่ยทำ Facebook ดีทำ YouTube ดีทำอะไรดีเนี่ยเราก็ได้ไอเดียจากคนเหล่านี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่โอป้าจะบอกคุณคือบางครั้งเนี่ยการที่คุณลองย้าย vibration ย้ายตัวคุณ นะออกจากจุดเดิมมันอาจจะทำให้คุณมีแรงผลักดันขึ้นพร้อมกับการที่คุณรู้สึกไม่โอเคกับของเก่า แต่ถ้ามันโผล่ขึ้นมานะไอ้ความคิดคุณคุณแค่เผชิญหน้าด้วยความรับผิดชอบ คนส่วนใหญ่อะเวลาเจอสิ่งที่มันไม่ work กับชีวิตเช่นบทเรียนเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ตามคนส่วนใหญ่จะสะอิดสะเอียนแบบ ไม่อยากจะคิดถึงมัน ถ้าความคิดเก่านะมันมาหาคุณแล้วคุณ คิดถึงมันพอดี ขอบคุณนี่เป็นวิธีที่ basic มากๆครับที่คนระดับโลกเขาก็สอนกันถ้ามันมีความคิดเก่าที่มารบกวนคุณโอเคขอบคุณฉันจะไปต่อแล้วนี่คือสิ่งที่โอป้าใช้มาตลอด5 ปี นะโอป้าไม่ได้มี connection ไม่ได้แบบไปยิง ad อะไรเลยนะโอป้าก็ยังสามารถมาจุดนี้ได้นะที่สามารถสร้างเงินขึ้นมาใหม่นะจากออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะที่อยากจะเชิญชวนทุกคนถ้ามันมีความคิดเก่าโผล่ขึ้นมาแล้วรบกวนคุณไม่ว่าจะเป็นความไม่คู่ควรการโทษการเกลียดความเศร้ารู้สึกไม่ดีพอกังวลเครียด โอเค ฉันไม่ใช่ความคิดของฉัน ขอบคุณฉันจะไปต่อแล้วนะคุณสามารถใช้เทคนิคนี้ได้ในการโปรแกรมจิตนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้วิธีเรียบง่าย และบางคนอาจจะบอกว่าใช้วิธีเรียบง่ายมันจะออกจากอารมณ์แบบนี้ได้เหรอ ฝึกซ้ำๆจนมันกลายเป็นนิสัย ยกตัวอย่างครับเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยชอบมาชวนโอป้าไปกินเหล้าที่ร้านเหล้าแล้วโอป้าก็จะออกไปทันที แต่ตอนที่โอป้ากำลังเปลี่ยนชีวิตอะโอป้าเริ่มปฏิเสธพวกเขาที่จะไม่ไปร้านเหล้า ทุกวันนี้เพื่อนไม่ชวนแล้วครับเวลาไปร้านเหล้าเพราะรู้ว่าโอป้าจะไม่ไป เหมือนกันครับอารมณ์ไม่ดี ความคิดไม่ดีคนไม่ดีพลังงานลบหรือสิ่งไม่ดีทั้งหมดเวลามันชวนคุณผ่านความคิด เวลาคุณไม่ได้ไปกับมันเพราะคนส่วนใหญ่เวลาคิดปุ๊บ คนก็จะ react หรือตอบสนองทันทีเช่นฉันโกรธฉันก็จะมีพฤติกรรมโกรธทันทีแต่เวลาที่คุณ response หรือว่ามีปฏิกิริยาตอบสนองที่ช้าลง คุณไม่ได้เป็นความคิดคุณแต่คุณกำลังเป็นสิ่งที่คุณอยากเป็นณปัจจุบันคำถามคือมีใครเป็นไหมครับเวลาที่เรารู้สึกแย่เรากลายเป็นสิ่งนั้นเร็วมากๆนี่คือการที่คุณไม่ได้ฝึกแต่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกถ้าคุณรู้สึกแย่รู้สึกว่ามีสิ่งรบกวนรู้สึกเครียด กลับมาอยู่กับปัจจุบันครับ ฉันไม่ใช่ความคิดฉันขอบคุณฉันจะไปต่อแล้วแล้วตอนนี้ฉันอยากจะรู้สึกยังไงกันแน่เห็นไหมครับเราเริ่มป้อนคำดีๆพลังงานดีๆเพื่อสร้างแรงผลักดันให้ตัวเองแทนที่เราจะไปเชื่อความคิดที่มันไม่ใช่ไม่คู่ควรเกลียดโกรธแต่เรากลับเชื่อว่าฉันเนี่ยทำได้ ตอนนี้แค่บทเรียน เขาถึงมีคำกล่าวที่เป็นคำคมไว้ของคนสำเร็จครับเขาบอกว่าทุกอย่างในชีวิตเนี่ยไม่มีความล้มเหลวนะมันมีแค่บทเรียน ความล้มเหลวที่แท้จริงคือ คุณทำสิ่งนั้นพลาดซ้ำซากโดยที่คุณไม่เคยเรียนรู้จากมัน นั่นคือความล้มเหลวครับแต่บทเรียนคือคุณพลาดมัน คุณทบทวนด้วยสติปัญญาแล้วคุณทำให้มันดีขึ้น การสร้างแรงผลักดันในวันนี้โดยสรุปนะครับสะอิดสะเอียนกับของเก่า และเผชิญหน้ากับมัน ด้วยคำว่าขอบคุณ ฉันจะไปต่อแล้วและเผชิญหน้ากับมันด้วยความรู้สึกรับผิดชอบไม่ต้องโทษใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรเมื่อก่อนโอป้าโทษแฟนเก่าที่ทำให้โอป้ามีปัญหาเรื่องเงินโทษคนนี้คนนั้นที่ทำให้โอป้าล้มเหลวนู่นนี่นั่น ถ้าเราไม่โทษล่ะแต่ไม่ได้แปลว่าให้เราโทษตัวเองนะคำว่ารับผิดชอบแปลว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมันแก้ไขไม่ได้แต่ปัจจุบันเนี้ย ทำให้มันดีได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ คนบางคนเนี่ยใช้ชีวิตณปัจจุบันนะ แต่เอาอดีตเนี่ยล่ามโซ่ตัวเองแล้วก็เฆี่ยนตีตัวเองด้วยการที่ถังแตก ไปกินเหล้าประชดบ้างล่ะด่าทอเขาในใจบ้างล่ะ ตัวอยู่ปัจจุบัน แต่เอาใจจากอดีตมาใช้ชีวิตไม่มีทางที่จะมีความสุขหรือประสบความสำเร็จได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งสำคัญ รู้สึกรับผิดชอบโอเคมันผ่านไปแล้ว แล้วฉันได้เรียนรู้อะไรบ้างอันนี้เขาเรียกว่ารับผิดชอบ พอเวลาคุณรู้สึกรับผิดชอบมากกว่าจะโทษใคร คุณจะมีแรงผลักดันมากกว่าที่คุณจะ ท้อนะลองดูนะครับไม่มากก็น้อยคุณทำซ้ำบ่อยๆฝึกบ่อยๆโปรแกรมเนี้ย มันเรียบง่ายในการฝึก คุณอาจจะไม่สนใจฝึกก็ได้แต่จำคำที่ป้าบอกนะสิ่งที่เรียบง่ายไม่ค่อยมีคนสนใจฝึก แต่สิ่งที่เรียบง่ายไบรอันเทซี่บอกว่า มันจะกลายเป็นพลังมหัศจรรย์โอป้าเองเปลี่ยนชีวิตจากพลังมหัศจรรย์แบบนี้แล้วก็มาแชร์คุณผ่านพอดแคสต์นี้นะครับตอนนี้เราทำรายการนะครับที่ชื่อว่า Motivation Talk นะครับคือเราออกกล้องเห็นหน้ากัน ผ่านช่อง Motivation Podcast ของเราสำหรับคนที่อยากจะฟังย้อนหลังนะครับก็สามารถไปที่ playlist Motivation Talk ได้เลยนะครับมันก็จะมี EP 1 EP 2 EP 3 ไล่ขึ้นมาถ้าใครชอบ EP ไหนแล้วก็ลองไปใช้วิธีนั้นนะครับก็มาพิมพ์แชร์บอกกันบ้างนะครับสิ่งที่โอป้าทำเนี่ยไม่ได้อิงทฤษฎีนะจ๋า โอป้าเป็นคนที่ไปเรียนโค้ชเรียนเทรนเนอร์อ่านหนังสือเยอะก็จริงแต่โอป้าเน้นเอามาทำไม่ได้เน้นเอาใบ cert ใบ cert มันได้อยู่แล้วครับแต่โอป้าเน้นเอามาทำแล้วก็เปลี่ยนชีวิตจนแบบนี้แล้วสิ่งนี้โอป้าแชร์จากประสบการณ์จริงๆเลย สะอิดสะเอียนกับของเก่าแล้วรู้สึกโคตรดีกับของใหม่ แล้วคุมสติตัวเองให้ได้ ขอบคุณทุกสิ่งรบกวนที่มันเข้ามาและนี่จะกลายเป็นโปรแกรมใหม่ที่คุณจะฝึกอย่างเรียบง่ายใครคิดว่าทำได้พิมพ์มาหน่อยครับว่าทำได้ โอปป้าอีสานนะก็อยากจะฝากกับทุกคนไว้ในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ